ค่ะกับเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่า
เอกเหนื่อยไหมคะเรื่องนี้เห็นว่าต้องแบบฟันช้างเอ้ย
ขี่ขี่ช้าง
ครับ
เออ
ได้ข่าวว่าคุมวินให้นางเอกซ้อนท้าย
คุณวินให้นางตอนท้ายจริงไหม
ใช่ ไว้ใจเขาไหมตอนที่ซ้อนท้ายเนี่ย เอาจริงๆตอนแรกไม่ไว้ใจ แต่พอแต่พอได้ขึ้นแล้วก็ถือว่าดีเลย
ดีเลย
ดีเลย
อืม
นางนางทำได้ดี
สบายเลยครับก็นั่งก็นั่งสบายอยู่ข้างหลังก็มีร่มนะครับมีไม่มีร่ม
อืม
ใช่ เป็นยังไงบ้างพระเอกนางเอกเรื่องนี้ พ่อเหม
ครับผมรับบทเป็นพ่อเหมครับแล้วก็
กับแม่ลำดว น
สนุกครับเพราะเราเองก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำงานร่วมกัน แล้วก็ทำงานกับอาปีด้วยครับ ซึ่งเราเองก็รู้สึกว่า
อืม
ท้าทายครับ แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกมากครับ
อ่า
ซึ่งทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ เรียกว่าลืมเหนื่อย
อืมเอาอย่างนี้เราอย่าอย่าเพิ่งคุยละครกันเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยที่บ้านแต่
ร้อนอะเนาะอยากเข้าบ้านอะ
ครับผม
เออ
ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าบ้านใครเท่านั้นเอง
เลือกบ้านนิดนึง บ้านน้องเจมส์สิอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเอาตัวรอดแสดงความรับผิดชอบหน่อย
เดี๋ยว นี่ไงคนนี้นี่เขาจะแต่งงานแล้วเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
เขาจะแต่งงานแล้วเปล่า
แต่แต่บ้านบ้านสายไหมใหญ่มากนะครับ
เฮ้ยไม่ไม่บ้านใหม่
เออสายไหม สายไหมรวยมากสายไหมรวยมากต้องบอก
เออ
คือแบบมีบ้านแบบโอ้โหใหญ่เท่าบ้านเลย
บ้านสวยมากเออ
เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วย
แมทอะบ้านแมทอะ
บ้านแมทไหม
บ้าน
ยังสร้างไม่เสร็จยังสร้างไม่เสร็จ
ไม่มีบ้านไม่มีบ้านนอนใต้สะพานลอย
ไม่บ้านแมทเราเคยไปแล้วเราเคยไปแล้วหลังหลังหลังนู้น
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้มีหลังใหม่ป่ะ
รอ
ตอนนี้อยู่ใต้สะพานลอย
ไม่มี โอเค
บ้านยังสร้างไม่เสร็จ
เดี๋ยวมายังไม่เสร็จอีกนาย
นี่ได้โยน
ยัง
รอรอ
กันขนาด
ไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
รอแฟนสร้างบ้านให้อยู่ครับ
นั่นน่
ผม
เอางี้เรา
ไม่ค
ะ
มัน
รับผมอยู่บ้านเดียวกับเจมส์ฮะ
เฮ้ย
เอาแมนแมนเลยดีกว่าใครจะให้บ้าน
อ่า
ใครแมนสุดล่ะ
ใส่ไหมครับใส่ไหมเอาเลยครับ
ฉันว่าเธอว่ะ
ใส่ใหม่ได้ไหม
เออไปมาแล้วแหละ
อ่ะน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่เดี๋ยวใหม่รับหน้าที่ให้อ่า
อ่าโอเค งั้นเทปนี้ตีท้ายครัวไปตีท้ายครัวบ้านน้องสายไหม
ครับผม
เย
แต่ว่า
้
ตีท้ายครัวเรื่องข้าบดินทร์ทั้งทีพี่อยากเห็นการแต่งกายที่เป็นแบบว่า <coughs> สบงสบายอะไรอย่างนี้สมัย
สมัยนั้น
อืม
นั้นเดี๋ยวให้สายไหมไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
ไอเจให้เจขี่ช้างเข้าไปก็ได้
อยากเด็ดเอทีไม่ออกใช่ไหม
เอาไหมล่ะ
ใช
เดี๋ยวผมไปเตรียม่ตัวกับพี่จิกครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านสายไหมครับ
อ่าตามนั้น
อ่าแล้วแมทอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแมทต้องไป acting class ของ bye bye ก่อนดีกว่า
อ๋อ
bye bye ก่อน งั้นเดี๋ยวคราวหน้า ขอไปตีท้ายครัวใต้สะพาน ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะมาอ่ะโอเคงั้นขอบคุณขอบคุณแม่พี่รณีคร
เอาจริง
ขอบคุณ
ับ
ค่ะ